โอเคครับ อันนี้ก็ส่งงานนะครับ ซ่อม doctor ตัวเก่า เอ่อ อันเนี้ยมันรวนนะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย มันจะค้างนะครับ เหมือน ep หนึ่งที่ผมลงไป เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมไปลง ep สอง ก็คือ ep จบ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของ ep หนึ่งนะครับ เอ่อ มาแปะไว้ให้ใต้เม้นต์แล้วกัน อันนี้ก็หายแล้วนะ เปิดขึ้นมาปุ๊บ นะครับ เลือกรุ่นได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ผมไม่เลือกเป็น step สี่ step ห้าแล้วกัน เพราะกล่องใบนี้เป็นกล่องของพวกปลาวาฬนะครับ กดเลือกเข้าไปนะครับ View Parameter นะครับ โอเค ใช้ได้ปกติ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมหยอดไอ้เป็นกาวแท่งนะครับ ล็อกไปให้หน่อยหนึ่ง เพราะว่า ลายปริ้นมันโยกไปโยกมานะครับ ผมกลัวว่าลายปริ้นมันจะขาดเดี๋ยวมีปัญหาอีก โอเค เดี๋ยวลอง test ให้ดู โอเคนะฮะ ใช้ได้ปกติ พยายามนะครับ เจ้าของเท้ากลับไปแล้วพยายามอย่าทำหล่นนะ เพราะว่าถ้าทำหล่นแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาอีก โอเคฮะ ตามนี้ฮะ ถ้าใครมีก็ส่งมาได้ฮะ รับทำ โอเคครับ